ยาสีฟันกลิสเทอร์ Multi Action Fluoride รวม 2 ประสิทธิภาพในหนึ่งเดียว Hydrated Silica คือสารที่ช่วยในการขัดฟัน มีอนุภาคและขนาดที่เหมาะสมในการทำความสะอาดฟัน ทำให้ฟันขาวสะอาด โดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน คราบพลัค ชา กาแฟ บุหรี่ ทำให้ผิวฟันไม่สะอาดด้วย Hydrated Silica ในยาสีฟันกลิสเทอร์ จะช่วยทำความสะอาดฟัน ทำให้ฟันขาวสะอาด โดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน โดยปกติฟันของเราจะมีแร่ธาตุเป็นองค์ประกอบอยู่ ทำให้ฟันแข็งแรง แต่เมื่อเรารับประทานอาหาร โดยเฉพาะจำพวกแป้งและน้ำตาลเข้าไป จะทำให้เกิดจุลินทรีย์ในช่องปาก ซึ่งมาย่อยสลายอาหารเหล่านั้น จนเกิดสภาพเป็นกรด ซึ่งมีความรุนแรงมากพอจะย่อยสลายแร่ธาตุของเคลือบฟัน ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ ไม่ดูแลช่องปากอย่างถูกวิธี จะทำให้เกิดฟันผุ เราสามารถป้องกันฟันผุได้ โดยการใช้ยาสีฟัน ซึ่งมีสารที่ช่วยคืนกลับแร่ธาตุสู่ฟันเป็นส่วนประกอบ ในยาสีฟันกลิสเทอร์ มีรีมิแนกคือแร่ธาตุที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยคืนกลับแร่ธาตุสู่ฟัน ให้ฟันแข็งแรง รีมิแนกช่วยให้แร่ธาตุคืนกลับสู่ฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยาสีฟันกลิสเทอร์มี Hydrated Silica ช่วยทำความสะอาดได้มากกว่าปกติ และมีรีมิแนกช่วยคืนแร่ธาตุสู่ฟัน ช่วยให้ฟันแข็งแรง เพื่อการปกป้องเหงือกและฟันของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ ผมขอแนะนำ แปรงสีฟันกลิสเทอร์ คอแปรงโค้งยืดหยุ่น ขนแปรงปลายมนนุ่ม ช่วยปกป้องเหงือกและฟันจากแรงกดในขณะแปรงฟัน น้ำยาบ้วนปากกลิสเทอร์ Anti Plaque ชนิด concentrate ช่วยลดแบคทีเรียในช่องปากและคราบพลัค โดยเฉพาะในบริเวณที่การแปรงฟันเข้าไม่ถึง พร้อมรสชาตินุ่มนวล สเปรย์ระงับกลิ่นปากกลิสเทอร์รสมิ้นท์ให้ลมหายใจสะอาดสดชื่นยาวนาน โดยปราศจากแคลอรี่ กลิสเทอร์ทำความสะอาดได้มากกว่าปกติ และช่วยคืนแร่ธาตุสู่ฟัน ให้ฟันแข็งแรง